สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด ทุกคณะทุกวงหมอลำหลังจากช่วงปิดฤดูกาล นอกจากจะไปพักผ่อนแล้วส่วนใหญ่ก็ซุ่มเตรียมงานสำหรับฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง สำหรับคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรล่ะ ฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง ไปอัปเดตจากสาวแจนปิยพร หนึ่งในสมาชิกคำผุนร่วมมิตรกันเลยค่ะ
ฤดูกาลหน้าก็คำผุนก็ยังหนักแน่นเหมือนเดิมนะคะรอต้องรอติดตามนะคะ ต้องรอติดตาม น่าจะมีน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆคำผุนร่วมมิตรอยู่นะคะ
อ่า
กำลังซุ่มอยู่
แล้วซิงเกิลเดี่ยวของเราจะมีไหม
ซิงเกิลเดี่ยวน่าจะอีกนานเลยค่ะ เพราะว่ากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ เสียงยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็พัฒนาตัวเองอยู่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองเสียงไม่ดีเราก็เป็นนางเอกนะ
มันต้องพัฒนาอีกเยอะหนูคิดว่าหนูน่าจะทำได้ดีกว่านี้ค่ะ
ถ้าเราอยู่วงการเนี้ยเราเป็นหมอลำมามานานหรือยัง
ประมาณเข้ามาน่าจะประมาณสี่ปีแล้วค่ะสี่ปีที่อยู่ในคณะคำผุนร่วมมิตรค่ะ
ไอดอลในดวงใจ
ต้องเป็นพี่บาสปัทมนันท์ค่ะ <laughs> เพราะว่าพี่สาวเป็นพี่สาวค่ะลูกพี่ลูกน้องด้วยก็เป็นไอดอลค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
แล้วก็แกก็ช่วยช่วยหัดร้องหัดรำอยู่ตลอดเวลาค่ะ แกก็สอนอยู่ตลอด
แล้วคิดเคยคิดแบบอยากจะลงเวทีมาเป็นแบบพี่บาสบ้างไหม
มีเคยคิดแต่ว่าน่าจะอีกเยอะอีกเยอะต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ แต่ก็มีมาช่วยพี่ๆอยู่ค่ะ ค่ะฝากติดตามผลงานแจนปิยาพรนะคะ ได้ที่เอ่อ Facebook แจนปิยาพรค่ะ แล้วก็ลูกทุ่งหมอลำขมุนร่วมมิตรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวยน่ารักขนาดนี้อนาคตไกลแน่นอน อย่าลืมไปกดติดตามทุกๆช่องทางของสาวแจนปิยพรกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย